สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก
สวัสดีครับ โอเคหนึ่งสอง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะว่า เอ่อ แม่ออฟมีปัญหาวันนี้นะครับผม
รอกี่ชั่วโมงพี่เน่ง
ปัญหาโอ้ยเกือบแห้วอีกแล้ววันนี้
พี่เน่ง
เกือบแห้วอีกแล้ว
รอกี่ชั่วโมง
รอรอสิบสองชั่วโมง สิ่งที่รอก็คือมันเมื่อวานเนี่ยแม่ออฟบอกว่าจะทำโทรศัพท์ใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นได้โทรศัพท์ใหม่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมดีใจด้วยนะแม่ออฟ
ขอบคุณค่ะที่ทำได้ คุณเนี่ยบอกว่ารออีกสามวันถ้าไม่งั้นนะทำไม่ได้อะ <laughs>
นี่ ใช่ ก็คือเอ่อแม่ออฟได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วจะใส่ตั้งเครื่องใหม่ แต่ทีนี้เนี่ยลืม password นะครับลืม password
ใช่มันหายไปพร้อมกับกระเป๋า
อ๋อ หายไปพร้อมกระเป๋า
ใช่ กระเป๋าก็มีไอ้ขากล้องด้วยตอนที่เราอยู่ที่จำปาดงนี่แหละ
อืม ครับ
อืมกระเป๋าหนังพ่อน่ะ
แล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยใน Google เนี่ยใน YouTube เนี่ยมันจะให้ยืนยันกับโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์นั้นเบอร์โทรศัพท์นั้นก็
อยู่บ้าน
อยู่บ้านไม่ได้ใช้งาน <laughs>
<laughs> โอ้ใจหายหมดเลยนะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลยทีเนี้ยก็เลยต้องรอหกชั่วโมงนะครับ เอฟ ซี ตอนแรกที่รอหกชั่วโมงก็คือ พอมาดูอีกรอบหนึ่งอ้าวอีเมลเต็ม อ้าว
มาชุดเดียวได้เลย
งานเข้างานเข้า
เออมาจุดงานเข้าเลยนะ แล้วเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองก็เกือบเกือบไม่ได้นะครับผม โอเควันนี้ก็มาทำเสร็จแล้วก็เพื่อนๆ YouTube นะ เอฟ ซี
ได้แล้วบอก
เพื่อนๆ YouTube ก็
ได้แล้ว
มาสอบถามว่าเออพี่เหน่งวันนี้เอ่อพี่เหน่งจะทำอะไรบ้างนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ เอ่อ วันนี้นะครับผมก็เอ่อพี่แอนมาพอดีเลย อ่ะรออยู่รออยู่
อืม มาแอนมา
มา
รอพี่แอนอยู่
มาป้าที่บ้าน
ก็เมื่อวานเรา <coughs> เมื่อวานนี่คือเรา เล็ง ถนนเนาะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเสาปักอยู่เป็นแนวๆ ก็จะเห็นแนวถนนละ
อืม
ทีนี้เนี่ยแล้วเราก็ลองเอ่อวัด พื้นที่ดูเป็นคร่าวๆนะ เอฟ ซี เมื่อวานเนี่ยเป็นคร่าวๆ พอเราวัดจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมมาในการวัดเมื่อวานเราวัดให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยว เราจะเราต้องมีการถมสระใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า คือสระเนี่ยยังมีน้ำอยู่มีปลาอยู่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้ ชาวบ้านที่รู้จักเนี่ย เขามาดูดปลาออกไป แล้วก็เอาไปปล่อยขอบคุณครับลุง เนี่ยลุงก็อยู่นะครับ
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะให้ชาวบ้าน มาดูดดูดน้ำออก แล้วก็เอาปลาไปปล่อยสูบน้ำสูบน้ำ
สูบน้
สูบน้ำ
เอาปลาไปปล่อยที่วัดเพราะว่า บ่อน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำที่บางที เอฟ ซี ก็ เรียกเรียกว่าอะไรนะให้ให้ปล่อยปลา เอ่อ ให้แม่คำใสมาปล่อยปลาอะไรเนี้ย
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะอืม
คือเป็นเป็นที่รวมของปลาที่มาจากการทำบุญ
อ่าใช่ใช่เป็นที่ลงของปลาที่มาจากการทำบุญนะครับ หลาย ๆ คนก็เอามาปล่อย แล้วทีเนี้ยผมก็เลี้ยงด้วยตรงนี้ก็บอก เอฟ ซี ว่าเป็นปลาเลี้ยงนะไม่ไม่ได้กินนะอะไรเงี้ย
ใช่
เอฟ ซี จะได้สบายใจ
ใช่ เอฟ ซี จะได้สบายใจวันนี้ก็
เป็นการปล่อยทำบุญ
ใช่ครับ
ปล่อยบุญปล่อยให้ให้บารมีองค์ปู่ด้วย
เอา
อืม
ค่ะ
จะเอาไว้วังสะพุงไหนอ่ะ
เฮ้ย
เสือพูดเล่นนะ
มาที่ไร
เสือแล้ววังสะพุงพ่อนิ่ม
ค่อยค่อยจะฟังวังสะพุงก็เต็มเลย
วางไม่ครับใส่
วังสะพุง
ถ้าปากแม่ไม่ถึงเขาว่าพ่อนิ่มว่าต้อง
เอาไปวางนู้นเนาะตรง
นี่
ตรงหน้าเทศบาลแม่น้ำจะลึกดี
ตรงเราไปทำบุญนะคุณลุง บ้านอะไรนะ
บางบอกแก้วอะลุง
ปลาไป
อันใหญ่ๆนั่นนะ
เหรอ
เออมันจะครบ
จะไม่กั้นใจตายก่อนบ่
จังหวะจังหวะ
ครบแปดนาทีไปไกล
เออไปไกลก็
จะมีเอ่อชาวบ้านนะคะ
คือถ้าไปอบตบอกแก้วมันไกลเลย
ตรงไหนย่า
นี่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้
ตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาไปหาทุกวันเนาะไม่ได้ตรงนี้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยใกล้
โอเค
ในที่ที่เขาไม่
งั้นก็เอา
ไม่จับตัวนั้นเป็นบ่อสาธารณะ
เออใช่
เราต้องปล่อยใน
บ่อหน้าเทศบาลหน้าตลาดอ่ะ
หน้าตลาด
ที่เขาล้อมอ่ะ
คุณเลือกคำดู
ตรง
ใช่ที่เขาล้อม
ตลาดนัดน่ะคุณเอก
หน้าวัดอ่ะหน้าวัด
โอเคโอเคเอ่อตรงหน้าวัด
ตรงข้ามวัดกุดเรือคำ
ใช่ มันตรงหน้าวัดที่เป็นเขตเทศบาลไง
โอเค ได้ละ
เขตดูแลของเทศบาลอะ
เดี๋ยวถ้า
เขาไม่จับหรอกปลาตรงนั้นไม่จับ มีแต่จะเป็นพื้นที่สาธารณะ
อืม
มากยิ่งขึ้น เพราะเขาทำเป็นสะพานเดินข้ามเห็นป่ะมันเป็นสาสาธารณะที่คนเดิน
เป็นที่เที่ยว
เหมือนกับให้อาหารปลาน่ะ
ไปเมื่อวาน
แล้วสังเกตดูดิ
เสียชีวิตหนึ่งตัว
อะไร
อ่าปลา
อยู่ที่ไหนครับ
เสียชีวิตปลาตาย
อยู่ หลังครัวบ้านบอกหรือยังไง
ใช่ไปนู่นมันขี่มันไกลมันร้อน
อยู่ไหนเนี่ยขี่มันไกลมันร้อน
เอาไป
ทำไมตาดีจัง
เอาอะไรนะ
ไปปล่อยบ้านม่วงอะ
ที่
ปล่อยผู้เข้าใจว่ามันเป็นนาทีพอดี
เออ
ไม่คำใส
โอ้ยจำไม่ได้
อ้าวจำไม่ได้
ไงต่อครับพี่หนึ่ง
ไปลอยกระทงน่ะนะ
ประมาณนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้ชาวบ้านมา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 สูบผมก็ผมก็โทรไปอยู่ว่า
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอขอให้มาสูบปลาให้หน่อย แล้วเอาไปปล่อยนะอ๋อโอเค เดี๋ยวจะไปปล่อย
เครื่อง
ที่นา
ใต้ยังเครื่อง
นั่น
ผมก็เลยว่าไม่เอานะ
คุณลุงถามจะเอ้ยคุณเน่งอยู่นะได้หรือยัง
ให้เขาจัดการมาครับผม
ลุงหนวดที่เป็นอะไรพี่เขยผู้ใหญ่เมาไหม
อ๋อโอเค
ผู้ทรงคุณวุฒิอ่ะ
เดี๋ยวติดต่อ
เสียงดังๆหน่อยใช่แกใส่รถไถมาเลย
พญานาคมาเลย
โอ้ใหญ่มากนั่นจะเร็วมากท่อใหญ่
อันนั้นปั๊บปั๊บปั๊บ
พี่แกมันดูดให้ผมน่ะของพญานาคของพญานาค
ก็ ก็เดี๋ยวจะ ติดต่อแล้วก็เอามาสูบปลาแล้วก็ไปปล่อยวันนี้
สูบน้ำไม่ใช่สูบปลา
สูบสูบน้ำ
สูบน้ำ
สูบน้ำเสร็จจับปลาไปปล่อย
อ่า
อยู่นานี่เตรียมจับปลาเด้อเพราะว่าเราต้องรีบเร่งทำไม่ให้มัน
โอเค
ครับ
ให้มันรอด
พอแนกเอาไปปล่อยก็ไปแล้วเนาะ
พี่แอนห้ามจับปลาสองมือ
จะมือเดียวบอก
ห้ามจับปลาสองมือ
ผมสลับ
แต่เสือจับปลาสองมือได้เสือน่ะ
โอ้เสือจะจับสามมือแล้วเนี่ย
เอาสวิงมาไม่ต้องใช้มือเราจับปลา
เราก็จะคอยอนุโมทนาบุญสาธุค่ะ
ด้วยกันเราก็ทุกคนก็จะได้สบายใจ
ใช่
เนาะสบายใจ
จริง เอฟ ซี เอฟ ซี สบายใจแน่นอน
โอ้
คือเราจะเห็นเราเห็นทุกขั้นตอน
เห็นเห็น
ไม่ต่ำกว่าสามคลิปนะ
ขั้นตอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอน
อย่างน้อยปลาในบ่อเนี่ยต้องเห็นปลาบู่คู่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ปลาบู่ตัวใหญ่ที่ที่ลุงจิ๋มอะเอามาตอนนั้น
ครับ
ตัวใหญ่อ่ะน่าจะตัวเท่า
ถ้าถ้ามันไม่เห็นเราจะว่ายังไงล่ะคะคุณลุง
มันก็คงไม่เกิดใหม่อ่ะเราก็ไม่ได้เอาขึ้นมาแล้วอาจจะย่อยสลายเป็นธุลีดินไปแล้ว
เดี๋ยวเรารอลุ้นเนาะวันนี้เนาะรอลุ้นเนาะย่า
เราลุ้นว่าจะเจอไหม
ใช่ปลาบูใหญ่
จะเจอไหม
ถ้ามันไม่อยู่ก็คงเป็นเพ่อนิ่มนี่แหละ
อ้าว
คุณเลื่อยได้เอาไป
เห็นทุกขั้นตอน
ค่อยมามาใกล้หนองนี่เลย
ก็แอบมาไง
ดำดินมาหรือเปล่าบ่
มีการลงวาง
อยู่สระอยู่บ้านอยู่แล้ว
หรือเสือผมรู้
นี่แหละเสือพาไปนี่เรากลับบ้าน
เออใช่
แอบมุดไปเมื่อวานมันจ้องอยู่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเสือจ้องอยู่
แต่เขายังมีชีวิตอยู่ไหมเราไม่รู้
แต่มันนอกนะเขามาทำคอนเทนต์
ปลาเล็ก
นะ
อ้าวบ่แม่นเราเมื่อลำบ้านบนด่านแล้วบ่
ใช่
เพราะปลาบู่เป็นปลาที่อายุยืนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราวันนี้เรามารอลุ้นนะคะว่าเราจะเห็นปลา
โอ้ไอ้ เอื้อยไอ้บ่
บูไหม
เอื้อยอ้าย
เลื่อยอ้ายเอาไปแล้ว
โอเคนะครับ ประมาณนี้
เอ้ยยังไม่ถึง
ยังไม่
เพราะว่ามันเหมือนเหมือนโครงคน
เอา
สามที
อ้าวอ้าวก็ก็ถามแล้วนี่
เอ้ย
นายช่างจะเอาอันนี้พร้อมบ่นี่ล้อมเอาไปปลูกไซนี่บักม่วงบักม่วงนี่มันนี่
เออแล้วเรื่องต้นไม้จะทำยังไง
มะม่วงไอ้
ที่อยู่รอบสระ
นี่เด้เอาบ่
เข้ามาก่อน
ต้นไม้ก็อันนี้คือลุงให้แล้วแต่ลุงเลยอะที่อยู่ข้างในก็ลุงจะเอาไปปลูกที่ไหนก็ได้
ถ้าถ้าดินมันไม่ถม
อ๋อก็คือให้ลุง
ให้
โอ้บ่
ให้ลุงช่าง
ดินไม่ถมก็ปล่อยไว้เนาะ
ยกให้ลุงช่างเนาะ
ยกให้เลย
แต่แต่ไผ่ล่ะลุงจะเอาไหมนายช่างใหญ่จะเอาไม้ไผ่ไปปลูกตรงไหนไผ่เพยนะ
เหลือไรหนึ่ง
ให้ลุงจัดการเลย
โอ้ย
เออ
แปดไร่ใกล้เขาเลี้ยงซานไปก็ปลูกได้ต้นไผ่
โอ้โอเค
เนาะ
คือพอเห็นเขาเลย
ต้องเป็นแบบนี้
ทำไมเขาเห็นไงบอกแปดไร่ใกล้เขาเลี้ยงซานเขาเลี้ยงซานอยู่ไหนวะมีโบโบได้ขึ้นเปล่าวันนั้นน่ะได้ขึ้นไปเปล่า
ไป
ขึ้นกาแฟหลังเขาเลี้ยงซานนู่นน่ะ
ไปไป
เขาเลี้ยงซาน
แม่เอาไปยัง
ขี่รถขึ้นไป
ฮะ
แม่เอาไปยัง
ตรงไหนเขาเลี้ยงซาน
เอ้า
กาแฟด้วย
ก็จะได้สบายใจนะ
ยังไม่ขึ้นไปบอก
ยัง
ด้วย
อ๋อเสือขึ้นไปยัง
ขึ้นแล้วครับ
เขาขอดู
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีสวย
ขึ้นไปงี้
อืม
ยังไม่ได้ขึ้น
วิ่งวู้ไม่ได้เลยอะ
เลี้ยงซานที่เขาเคาะ
พี่พี่ไม่ขึ้นป่ะ
ก็เนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก
ขึ้น น่ากลัว
เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
รถต้องเป็นรถอย่างใหม่อะรถ